สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ช่วงบรรยากาศเย็นๆเนาะ โอ้หนุ่มถุงทองลงบ่อน้ำใหญ่กว้างสะอาดหูสะอาดตาเลย เย็นฉ่ำจ้าถุงทองน้อย โอ้ บ่อน้ำใหญ่ถุงทองนะครับผมวันนี้มาเล่นบ่อน้ำใหญ่ๆเลยแม่แม่โอ้ น้ำใสมากครับผมน้ำใสมากๆเลย โอ้ผลผล น้ำใสเออ ถูกใจครับผมแม่แม่ถูกใจคักเลย พี่ทองคำบอกให้อ่าเดี๋ยวพี่ทองตามตามมาแล้ว มาอาบน้ำโอ้น้ำบ่อ เย็นฉ่ำสบายเนาะแม่แม่อืม อืมถูกใจแท้เนาะถุงทองเนาะอู้ แดดร้อนๆเนาะบรรยากาศร้อนๆแดดร้อนๆนะครับผม วันนี้แดดร้อนมากเลยคุณชาย ขออาบน้ำเย็นๆครับแม่แม่ขออาบน้ำเย็นๆหน่อย ดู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 ถูกใจครับ ไปไหนอีกทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่ถุงทองหน่อย พูนพูน เออ บอกกล้าไปไกลฟังเลยเพิ่นจะเฟื่อฟังเนาะ เฟื่อฟัง <laughs> เออถือใจครับ บรรยากาศร้อนๆเนาะแม่แม่ เออมาอาบน้ำเย็นๆตอนนี้ก็อยู่ที่ เขตอำเภอบ้านไผ่นะครับแม่แม่อ่า พอดีคุณตามาพักอยู่ที่พัดก็เลยเอามาลงน้ำบ่อสระใหญ่นะครับมาให้เล่นน้ำก่อน อากาศร้อนๆกับน้ำเย็นๆฉ่ำๆนะครับผม สระส่วนตัวน้องถุงทองดูกว้างใหญ่มากเลยครับกว้างใหญ่ มากเลย ฟานวิทย์เอามาด้วย โอ้ มา วิทย์เอาด้ามมาวิทย์เอาช่างมาวิทย์ เอามานี่ อืม ถูกใจครับผมเขาถูกใจครับผม ถูกใจถุงทองน้อยครับผมโอ้ อาบน้ำเย็นสบายจ้าพ่อจ้า เอา ไม่ต้องขึ้นมาดอกอาบนั่นแหละ เป็นมวนแท้ ดูด่าเยอะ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 ใช่ เฮ้ใช่ใช่เออใช่เออ ใช่เออใช่เออ เย็นสบายครับผมเย็นสบายครับ ชายน้อยเออ อือ อืออาบน้ำ สบายสนุกสุขสนุกสนอ อือ เจ็บบัวมาให้กินแน่นั่นเจ็บบัวมากินแน่เออ เออใช่เออ เออเฟื่อฟังไปเรื่อย อืมเออ เออเออ นอนฝั่งน้ำเออเออ เออ เออเออทำอะไรนั่น ไปมุดน้ำเออเออ เออ เออ เย็นฉ่ำสบาย บรรยากาศร้อนๆกับน้ำเย็นๆถุงทองบอก ขอบคุณ เออน้ำ น้ำใสด้วยนะครับแม่แม่ น้ำบ่อหมู่บ้าน <laughs> น้ำใสด้วยนะครับผมแม่แม่โอ้โหน้ำสระใหญ่เลย สระว่ายน้ำน้องถุงทอง เออ อืม เออวันนี้อาบน้ำเย็นสบายมาก เออวันนี้เล่นน้ำบ่อ เย็นสบายเลย ถุงทองเหงาเลยบ่อใหญ่ เดี๋ยวพี่ทองคำก็ตามมา เล่นรอพี่ทองคำก่อน อืม อืมเออเออ เออเย็นเนาะเออเออ เออ เออ อืม อืม ดินไม่ไม่ดินเป็นดินทรายนะข้างล่างเป็นดินทราย ไม่ไม่จมนะครับแม่แม่ คุณตาลงดูแล้วนะครับผม เย็นสบาย ถุงทอง แดดร้อนๆนะชอบนะ ชอบชอบมากเลยแดดร้อนๆนี่ ชอบน้ำ <laughs> ชอบเล่นน้ำนะครับผม อืออือ อืออือ อ่ะนอนลงเร็วนอนลงเร็ว จมเลยจมเร็ว โครมแล้วโครมอึบอึบ อึบแล้วอึบ อึบอึบอึบ อึบอึบอึบเออ อึบอึบเออ เออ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  เออ เออ ตื่นมาเลย มาเลยมาเถอะลงไปอีก ลงไปอีก เออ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 ขึ้นมาทำไมลงไปอีก เอา ขึ้นมาทำไมไปแทะลงไป ลงไปอีก ขึ้นมาทำไมลงไปล่ะลงไป ไปลงไปฮึ ลงไปฮึ ลงไปเร็วลงไป ขึ้นคืออิ่มไว้ทำไมนี่ ลงไปอึบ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 เออ เอาอิ่มก่อน เออ เออ เออเออ เออเออ เบื่อบ่ <laughs> พี่ทองคำนานมาพูดพี่ทองคำ พี่ทองคำก็ตามมา มันก็เออเออ อับอืม เออ ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้เออเออ มือ เอา เออของแท้ ของแท้ไปไหน มาละมา สวัสดีครับแม่แม่ก็ลูกสวัสดีครับ ครับก็เร็ว นอนลงเร็ว เออเออ เออเออ อย่างสนุกเลยเออเออ เล่นน้ำคนเดียว พี่ทองคำยังไงมาเนาะ เยอะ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  เยอะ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 โอ้เมื่อยแล้วบ่ขี้ข้านแล้วบ่ ขี้ข้านแล้วบ่อ่า ขี้เกียจแล้วมามา มามาแล้วมามา โอ้มานอนตรงนี้อีกนอนฟัง โอ้โอ้นอนในน้ำไม่สะใจ นอนฟัง นอนฟังเออเออ เออ เออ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 ทำ เออทำเออ เออเออ เออเออ เออเออเออ เออเออเออ ใครว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเลยเขียดเยอะเยอะเออเออเออ เออลงไป ลงไป อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวมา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  มานี่มา ถอย ถอย มาเลยมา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  มามามา ทำอะไรไป มา มามา มาเอามามาละมาที่มา มาละมา ขันเบื่อแล้วขึ้นมา อ่ะฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองครับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักทุกท่านครับผม